อ๋อ ลืมข่าวสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม สวัสดีพี่น้องชาวอ่า YouTube ครับผมชาวยูทูบเบอร์ครับผม ครับวันนี้บ่าวผู้ ครับผม ก็ถือโอกาส เว้า พูดจาภาษา ชาว YouTube จักคราวครับผม คือผมสิเว้ากรณีที่ ที่ว่าผมอ่า โดนระงับโฆษณาครับ คือปิดโฆษณา ก็ที่เกิดจากที่ผม ตัวของผมเองครับ ที่สะเพร่าคือ ส่วนมากก็ลงลงไอ้ วิดีโออย่างเดียวครับผม ลงวิดีโออย่างเดียว ก็ บ่ได้ เบิ่งเมล แล้วก็บ่ได้เบิ่ง ในรายละเอียด พอเท่าใดครับผมใน AdSense เนาะ เขาก็เตือนมาอยู่แต่ว่าผมก็บ่ได้เบิ่งผมก็ชะล่าใจ เอาไปเอามาผมก็ได้ ถูกปิด ครับ เขาปิดโฆษณาคือระงับโฆษณาครับผม ก็ตั้งแต่วันที่สิบสามพี่น้องตั้งแต่วันที่สิบสาม ทีนี้ตั้งแต่พู้นมานี่คือรายได้ของผมบ่มีหยังเลยครับ ก็เป็น วิดีโอ เบิ่งแบบฟรีๆล่ะพี่น้อง เบิ่งแบบฟรีๆบ่มีโฆษณาเบิ่งแบบบ่มีโฆษณาคั่นก็ได้ครับผม แต่ บ่คือบ่มีรายได้เลยล่ะครับ ที่แรกใจ ใจออกท้อครับ แต่ว่าก็ เบิ่ง นำ เพื่อนๆทางช่องนั้นช่องนี้เบิ่งเพิ่นก็ว่า เงินของเราก็อยู่คือเก่า เพียงแต่ว่า โฆษณาบ่ขึ้นซื่อๆครับ เขาปิดโฆษณาทาง YouTube เขาระงับ เพราะว่าผมบ่ปฏิบัติตามขั้นตอนของเขา คือ ผมก็เข้าใจผิดตั้งแต่ว่าเขา เอ่อส่งพินมาให้ แต่ว่า ก็บ่ได้ขอไปจักเที่ย ผมก็รอรออยู่จั่งซั้นล่ะ ผมก็ นึกว่ามันเขาสิส่งมาให้ผมก็ชะล่าใจเนาะ บ่ได้ขอ แต่ว่าผมก็เคยเบิ่งอยู่เดะครับว่าเกี่ยวกับว่าถ้ารอพินโดนโดนเขาบ่ส่งมาให้นี่ก็คือยื่น ยื่นขอใหม่เรื่อยๆแต่นี่ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับ ผมก็สะเพร่าเองนะครับ เป็นความผิดของผม ผมก็ยอมรับผิด แต่ว่าผมก็บ่ได้ถิ่มครับ มีอิหยังแหน่ผมก็ลงครับผม ลง ทุกอย่างที่สามารถลงได้แหละครับผม ถ่ายลงได้ แล้วก็เป็น อ่า คลิปช็อตเนาะ เป็นวิดีโอสั้น อ่า ขอบคุณอาจารย์เสกครับ อาจารย์เสกสรรปั่น YouTube ครับ ขอบคุณที่เพิ่นแนะนำครับผม พอดีสำหรับกะผมก็ขอแนะนำทุกท่านนะครับ ที่ได้ว่าผู้ใดบ่มีเวลานะครับ เวลาหน่อยก็ลงคลิปสั้นครับ หรือคลิปช็อตนะครับ เป็นคลิปสั้น มันจะมีคลิปหนึ่งที่ผม เออลงไว้แตะโดนนั่นแหละ คลิปนั้นก็ได้ห้าร้อยหกร้อยวิว แต่ว่า อ่า เป็นคลิปทอดไข่ครับ ไข่เจียวฟูกรอบครับ ไข่เจียวฟูกรอบของเชฟโนนล่ะครับผม ที่ผมลงไว้ ก็ได้ แปดพันเก้าพันวิวแล้วครับผม ยังบ่ทันได้ถึงเดือนเลยครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ถือว่าเป็น การเฮ็ดคลิปช็อตที่เฮ็ดใหม่ครับ แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็แนะนำทุกท่านนะครับ คนใดที่บ่มีเวลาครับ บ่มีเวลาเฮ็ด อ่า ในการ อ่า ทำคลิปโดนๆครับผม เฮาก็เสียสละเวลาจักหนึ่งนาที หรือเฮาสิ อ่า ถ่ายเป็นช็อตๆ แล้วก็มาตัดต่อเอาครับ มาตัดต่อเอาเพื่อว่าจะได้ลงเป็นคลิปช็อต บ่เกินหนึ่งนาทีครับผม บ่เกินหนึ่งนาที เพื่อว่าอาจจะเป็น อ่า เรียกกระแสครับ เรียกกระแส หมายถึงว่าเฮาก็บ่ปละบ่ปล่อยบ่ถิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าผมนี่ถูกปิดโฆษณา ถูกปิดโฆษณาแล้วที่นี่ก็ปล่อยบ่ บ่เฮ็ดหยังเลย มันก็บ่แม่นครับ เพราะว่าพี่น้องท่านใดที่เพิ่นเคยเบิ่งเนาะ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดที่เคยเบิ่งก็ติดตามกันมาตลอด คันบ่เฮ็ดวิดีโอขึ้นมาซะเลยนี่ก็สิดูกระไรอยู่นะครับ ผมก็เลยนี่ล่ะเฮ็ดอาจจะเป็น อ่า คลิปสั้นมาเรื่อยๆครับผม ก็อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบียร์เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพื่อนฝูงทุกท่านนะครับผม ก็มีอิหยังก็ลงไปแหละครับผม เป็นไอ้ออนซอนอีสาน Channel นะครับเนาะ เป็นเกี่ยวกับวิถีชีวิตการหาอยู่หากิน และการดำรงชีวิตครับผม มีเรื่องมีราวประเพณีก็ผมก็ลงเรื่อยๆ มีหยังผมก็ลงแหละครับผม คันจะว่าเป็น อ่า ไลฟ์สไตล์ก็ว่าได้เนาะครับ เป็นไลฟ์สไตล์ก็ว่าได้ แต่ว่าก็เอาแบบชื่อเป็นแบบนี้แหละครับ ที่แรกผมก็เปลี่ยนชื่อมาเรื่อยแหละครับ ออนซอนอีสาน แต่ว่าที่แรกผมก็ ก็ว่าสิเปลี่ยนชื่ออยู่ แต่ว่าทางลูกสาวเขาก็บ่อยากให้เปลี่ยน ผมก็เลยเอา เอาเป็นนี่เลยครับ เป็นออนซอนอีสาน Channel เลยครับ คือสิบ่เปลี่ยนแล้วครับ เอา เอานี่แหละครับ เอาเป็นชื่อออนซอนอีสาน Channel แหละครับผม สำหรับช่องของผมเนาะ แล้วก็ฝากเตือน อ่า พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับผม ก็อย่าปั่นพยายามครับ ดูแลเบิ่งพินเบิ่ง AdSense ของนะครับ เบิ่ง อ่าเข้าไปใน YouTube YouTube Studio ครับ แล้วก็เบิ่งเข้าไป AdSense เบิ่งไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เบิ่งเมลเจ้าของครับผม ว่าเขาทาง YouTube เขาส่งเมลอิหยังมาแหน่ ก็จะบ่ได้ เสียใจคือผมครับผม ก็ยอมรับผิด ว่า ตั้งแต่นี้ไป ตั้งแต่วันที่สิบสามมาจนถึงนี้ก็ประมาณ สองอาทิตย์แล้วครับผม ประมาณสองอาทิตย์แล้ว จักหน่อยผมก็คันสิเพิ่นก็ว่า สิบสามเดือนหน้าครับผม ผมก็สิยื่นขอใหม่ ขอ คิดใหม่ครับผม เพิ่นก็ว่าสามเดือนคันบ่มาอีกก็ เป็น เดือนที่สี่ก็เป็นยื่นด้วยบัตรประชาชนแล้วครับผม ขั้นตอนสุดท้าย ผมก็สิบ่มีรายได้จนว่าถึงว่า สามสี่ เดือนแล้วครับผม ก็บ่เป็นหยังครับผมก็สิ เฮ็ด วิดีโอ มีโอกาสก็สิไปถ่าย เรื่องราว การดำรงชีวิตการหาอยู่หากินของพ่อพี่น้องให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับผม ก็บ่ปะบ่ปล่อยคือเก่าครับผม ก็กราบ ครับกราบขอบพระคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ อ่าติดตามรับชมแล้วครับผม ถึงแม้ว่าผมสิบ่ได้ไป อ่าถ่าย การหาอยู่หากิน เช่นเซียนแหเซียนสะดุ้งครับผม แต่ว่าถ้าเกิดฤดูกาลสิมานี่ครับผมเพิ่นก็เริ่มเริ่มสิเริ่มแล้ว มันก็เป็นเกี่ยวกับโควิดแหละครับผม เกี่ยวกับปัญหาโควิด ที่ว่า อ่าเพิ่นก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาบางหม้องบางหนองบางหม้องก็เพิ่นก็เปิด ให้เดี๋ยวนี้ก็เปิดอยู่ครับเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็ อาจสิอยู่ต่างจังหวัดเนาะอยู่ต่างจังหวัดผมก็หาเวลาโอกาสไปยากเทิง ค่าน้ำมูกน้ำมันล่ะครับผม ตั้งแต่ เฮ็ดมาก็เบิด <laughs> เบิดหลายบาทแล้วครับผมค่าน้ำมันค่าอยู่ค่ากินที่ไปถ่ายผมก็ใช้ โทรศัพท์เนาะครับใช้กล้องโทรศัพท์ ถ่ายแต่ว่าก็ พอไปได้แล้วครับผม คันถือว่าไปถ่ายลักษณะจั่งซั้นนี่คันถ้าเกิดว่ามีกล้องดีๆครับผม กล้องดีๆก็พยายามซูมไปใกล้ๆครับซูมไปใกล้ๆภาพมันจะชัดแล้วก็ เพิ่นก็เบิ่งบ่เปิดบ่อิ่มครับผม แต่ว่าของผมนี่มันเป็นกล้องโทรศัพท์ซูมไปมันก็ภาพแตกเนาะครับนอกจากว่าสิถ่ายใกล้ๆ ครับ ผมก็บ่มีอิหยังเว้าหลายครับมื้อนี้ครับผม ก็สิฝากพี่น้อง เอ่อชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านครับเพื่อนๆทุกท่าน ก็พยายาม อ่ารักษาสุขภาพครับผมรักษาสุขภาพตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบ เก้า มกราคมครับผม เริ่มลมมาครับลมมาลมหนาวมาอีกแล้วครับผมระลอกหนึ่งก็รักษาสุขภาพด้วยทุกท่านนะครับผม แล้วก็ อย่าท้อครับผม อย่าท้อ พยายามเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆครับผม ถึงแม้ว่าสิเป็นคลิปสั้น คลิปช็อตนั่นแหละครับ คลิปช็อตที่ เฮาถนัดเรื่องใด อ่า ผู้มักผู้ใดเฮ็ดไลฟ์สไตล์ก็ มีเรื่องใดก็ลงนะครับผม แต่ว่าผู้ ท่านใดที่เฮ็ด โดยเฉพาะเจาะจงหรือเป็นเรื่องราว อ่า เรื่องใดเรื่องเดียวนี่ก็ ถึงบ่เป็น เอ่อ การที่ เป็นตอนที่ให้มันเต็มสิบนาทีหรือ หลายกว่าห้านาทีครับผม ก็พยายามลงเป็น เอ่อ คลิปช็อตก็ได้ครับผม ว่าแต่มัน เอ่อ ทำเนื้อหาให้มัน น่าดูครับผม จั่งคลิปไข่เจียวปูกรอบของเชฟโนนนี่ผมก็บ่คิดว่าคนสิเบิ่งหลายปานนั้นครับผม <laughs> ก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์เสกอีกเทื่อนึงครับผม ก็ฝากทุกท่านไว้ครับผม ผมบ่าวไพศาลก็คือสิบ่ท้อหรอกครับผม แล้วก็พี่น้องทุกท่านก็อย่าท้อครับผม อย่าท้อพยายาม สร้างสรรค์ผลงาน ให้กับท่านผู้ชม แล้วก็ เอ่อ สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองครับผม ผมบ่าวไพศาลอำลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีครับ